สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะนำประโยชน์นะครับจากขวดน้ำนะครับที่เราซื้อมากินแล้วนะครับ เมื่อเรากินหมดนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็คือนี่ครับที่ปากขวดนะครับ เราก็ทำการตัดออกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการผ่าออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวท่านไปดูนะครับว่าผมจะใช้ทำอะไรนะครับ เมื่อเราทำการตัดแล้วก็ผ่าแบบนี้ครับแล้วก็ทำการเจาะรูทั้งข้าง2รูนะครับ นี่ครับแล้วก็มีตะเกียบนะครับ2อันนะครับ นี่ครับแล้วก็ไปเจาะรูนะครับสองข้างแบบนี้ นะครับจากนั้นเราก็ใช้ ตะเกียบเรานะครับ ดัดไปที่รูแบบนี้นะครับ นะครับก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ นะครับง้างได้นะครับ นี่ครับเมื่อทำเสร็จนะครับเราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ เราไปใช้งานกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะเอามาหนีบเสื้อเราครับ ในขณะที่เราตากนะครับ ก็ประโยชน์ของเขานะครับ หนีบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับหนีบไว้ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นที่หนีบเสื้อผ้าเราขณะตากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ